สวัสดีครับผม ตอนนี้พี่เสือก็มาทานข้าวนอกบ้านนะฮะ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับ หมวดฟื้นเดอร์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทานข้าวนอกบ้าน เพราะว่าเรามี นะฮะภารกิจบางอย่างนะฮะที่จะต้อง นะอาศัยพ่อฟื้นนะฮะ เราไม่ได้เอารถพ่อฟื้นมานะฮะเอารถคุณลุงมา คุณลุงให้กุญแจรถมา บอกว่า เอารถลุงไปเลย นะเดี๋ยวจะรู้แล้วนะว่า เรามาทำอะไรกัน นะต้องตามดูคลิปให้จบนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมทั้งช่องเสือพาไปแล้วก็ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เดี๋ยวกินข้าวต่อนะฮะ อิ่มแล้วนะฮะ ได้เวลาเดินทางไป ทำภารกิจกันต่อนะฮะทุกคน นี่คือครั้งที่สองนะที่ได้นั่งรถคุณลุงคันนี้นะครับ ครั้งแรกตอนที่ไป เขาค้อนะฮะ ตอนนั้นก็ไป เที่ยวเนาะไปแจกผ้าห่มกันหนาวนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมนะ ร้านให้เช่าแบบพลาสติก เฮงเฮงเฮงนะฮะอยู่เลยจาก เขตตลาดหรือว่าโรงพยาบาลนะฮะ วานอนนิวาสมาสักประมาณ1 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ นะเหล่ายูทูบเบอร์นะทุกคนทุกช่องทุกบ้านทุกหลังนะฮะมาเช่านะรวมถึงนะการก่อสร้างนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่นาลุงพลนะก็มาใช้บริการที่ร้านนี้นะฮะ 0802950740 นะครับผม นะตอนนี้ก็นะมีรถนะมาขนมาเช่านะฮะ อยู่ด้วยเช่นกันนะฮะ นะพี่เสือตกใจมากนะเขามีแบบเยอะมากนะครับ โอ้ทุกคนดูนะเป็นโกดังเลยนะฮะ เยอะจริงๆนะครับโอ้โหมีทุกเขาเรียกว่า มีทุกขนาดทุกไซส์นะฮะ นะคือแล้วแต่ ความต้องการใช้งานเนาะนะครับ อ๋อนี่นะฮะ มีนั่งร้านให้เช่าด้วยนะครับ โอ้อันนี้เขาไปเทอะไรอะทำไมมันหนาจัง FC โอ้พวกอาคารใช่ไหมอาคารสำนักงานอะ เนาะนะต้องใช้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ ใหญ่มากหนามากนะครับ นะรู้สึกจะประมาณ อันนี้1 ฟุตใช่ไหมอันนี้10 เซนน่าจะ40 เซนนะฮะทุกคน นะหนามากนะฮะ อันนี้รู้สึกจะ35นะฮะอันนี้35อันนี้30นะฮะ1ฟุตพอดีนะครับ อันนี้รู้สึกจะ20นะฮะ20เซนนะนี่นะ20เซนนะครับ เยอะจริงๆนะฮะ ออกจากร้านเช่าแบบที่วานอนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมา แวะร้านถูกดีนะเพื่อซื้อเครื่องดื่มนะไป นะบริการนะเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม
นี่กินนมนี่ไม่ต้องเคี้ยว
เลือกเอาโลดเลือกเอาโลด เอานมเอาน้ำเอาเครื่องดื่มชูกำลัง
พอแล้ว เอาอะไร
นะพ่อเลือกไหมจะเอาอะไรดี
ไหน
นี่แหละนี่ที่ลุงชอบกินนี่
ไหน
น้ำนี้ที่ลุงชอบกินเนี่ย
ยัน
เอาไปเลย4 อันเพราะเอาตะกร้ามา เอาตะกร้ามาใกล้ๆดีกว่า
ใกล้จะตีแบบแล้วนี่เนาะบ่ายโมงหมดแล้วว่านะ
เพิ่นบอกว่าบ่ายโมงช่วงเช้ามันมีงานหลายอย่าง เอา กาแฟเนาะ เผื่อบางคนจะกินกาแฟเผื่อบ่ายๆง่วงนอน เอากาแฟนะแล้วก็เอาเอ็ม
กินแล้วจะใจ
แล้วก็เอา
มา
นี่สปอนเซอร์
ที่หลายเนี่ย
แล้วก็ เรดี้นี่ก็ชูกำลังใช่ไหม เรดี้นี่ก็เผื่อใครจะกินเรดี้ แล้วก็บางคนเขาไม่กินในพวกนี้นะฮะเขาจะกินน้ำสี
ไอติม
นะเอาน้ำสีไปด้วยนะฮะ เอานี่นะครับอะไรก็ไม่รู้นี่นะเอาไปนะฮะ แล้วก็เอาไป ให้สาวๆนะฮะ เอาแบบไหนดีเนาะ โอ้นี่ไงสไปร์โอ้สไปร์สดใสซาบซ่า
อืม อะไรอะน่ะ เอออันนั้นแหละไม่หยัง
น้ำมะพร้าว
โอ้
เดี๋ยวนี้เขามีน้ำมะพร้าวแบบขวดแล้ว เผื่อบางคนจะกินน้ำส้มเอาน้ำส้มไป
อืม น้ำโคกน้อย อืม
นะฮะบางคนกินน้ำส้มนะครับ
ก็
เอาอะไรอีก พอหรือยัง
อันนี้ไม่หยัง
ไอติมเอาไหมไอติมอ่ะเอาโลดเอาโลด พอเพื่อนจะกินไอติมเอาไปเลย พอหรือยังนะเอาไปอีกดีกว่าเนาะ FC เดี๋ยว น้ำส้มนี่แหละนะอร่อยนะพี่เสือชอบกินนะฮะ นะใครที่ชอบกินน้ำส้มที่ไม่ใช่ส้มแท้นะเป็นน้ำส้มส้มผสมนะ แนะนำว่ายี่ห้อนี้นะฮะอร่อยสุดเลยนะของไอ้สิริชัยนะครับ อร่อย น่าจะพอแล้วเนาะเต็มตะกร้าแล้วนะครับ เอาเอ็มไปเพิ่มดีกว่าอ่ะเอาเอ็มนะครับ เผื่อช่าง แล้วก็ใครนะที่มาจัดสวนนะฮะคนจัดสวนอีกนะฮะเอาไปเผื่อเขาด้วยเนาะนะครับ วันนี้ป๋าเสือก็เต็มที่เลยนะฮะป๋าเสือนะเต็มตะกร้าแล้วนะรวมไอติม นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะฮะ
วัน
โอ้เมื่อวาน
หมดมือ
บ่ จ้า เออ
มีบริการสแกน QR code ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าพี่เสือต้องใช้โทรศัพท์สแกนนะ FC ฝากติดตามเสือพาไปกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ นะกลับจากเช่าแบบนะกลับจากนะแวะซื้อเครื่องดื่มนะครับ เรียบร้อยนะ อีกประมาณสัก1 กิโลกว่าๆนะจะถึงทุ่งนาลุงพลแล้วนะครับผม ก็อยากจะมาพูดทิ้งท้ายในคลิปนี้นะว่าพี่เสือรู้สึก นะตัวเองโชคดีนะแล้วก็ มีโอกาสดีๆนะครับที่ได้มาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับผม ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะขอบคุณ FC ที่ ให้โอกาสให้กำลังใจนะมากดติดตาม Subscribe นะครับทำให้ณตอนนี้นะครับ 87,000 Subscribe แล้วนะครับ เร็วๆนี้นะเราก็จะได้ฉลอง 100,000 Subscribe พร้อมโล่เงินไปด้วยกันนั่นเองนะฮะ
ไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกันดูคลิปดูโฆษณาให้นะครับ เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะทั้งให้คุณลุงคุณป้า แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะครับผมนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวนะของนะบ้านนกดาวสีเหลืองนะของพี่เสือกันไปเรื่อยๆนะครับผมรับรองได้ว่า นะ FC จะต้องมีความสุขนะเพราะว่า นะบ้านหลังนี้มันคือบ้านแห่งความรักความภูมิใจนะกำลังใจจาก FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะที่ นะมอบผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะ ขอบคุณ FC นะ